กางเกงวันพันล้านนี่มัน
<laughs> สามครั้งนะวันพันล้าน
ขี่มาเลยครับ
ไอดอนยังไม่ได้ใส่สักทีเลยแขนหักก่อน
ต่อยกัน3 ยกนะครับมวยใหญ่ก็ต่อย3 ยกนะครับ
มันก็เดินวน มันเดินวนมันไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง
ตั้งใจว่าจะให้ต่อยสัก5 ยกก่อนการเชียร์หมดสงสารคนเป่า
กางเกงมันแน่นจริงๆเว้ย
ซื้อมาให้ไหมจะซื้อเป็นน้ำเงินมาให้
ปีว่ะ
<laughs> ยังแน่นอยู่
โอ้โอ้
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อลูก
ถ้าเข้าในอ่ะรัดเลยนะถ้าเข้าในน่ะรัดคอเขาเลย รัดคอไปเลย
ประมาณเห็นน้องตีบ่
บังด้วยนะ
มาดูคู่นี้ครับทางด้านแดงนั้นแสงมรกต
ใจเย็นๆ
น้ำเงินนั้นเพชรภานุ
โอ้ยอย่าถึงมันรัดคอเลย
มา ดูกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายขับชัยครับ3 ยกเท่านั้นออกอาวุธเลยถีบขวาไปก่อนเลยครับแสงมรกต เพชรภานุนั่นทางฝั่งน้ำเงิน
เออ
แสงเปล่าแล้วครับเดินเข้ารัดในตีได้ไหมตีได้ไหมโอ้ยแม่เอาแล้วครับของหนักๆเริ่มมาแล้ว เดินหน้ามุดเข้าไปจับตีโอ้ย
มันจับน้องกูอีกแล้ว
เอาต้องเรียกเวลานอกเรียกเวลานอก
มันจับน้องกูอีกแล้ว
นะครับเรียกเวลานอกครับ
รอบที่สองแล้ว
ครับต้องเรียกเวลานอกครับ
มึงไม่รู้จักท้องนี่
พวกเล่นพวกเอาวงนอกก่อนวงนอกก่อนเดี๋ยวผมเข้าวงใน
มีต้องเข้าวงในมึงรู้นะ
มา
ผู้ถ้าเข้าในมีต้องรอจังหวะแทงเลย
อ่ะได้ยัง
รอจังหวะ
มา
เตะถีบเตะเอาวนเอาโพถีบเตะเอา ครั้งที่สองเลยนะมึง
พร้อมแล้วนะครับ หลังจาก
ครั้งที่สองเลยนะ
นะครับ
มึงครั้งที่สองเลยนะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับจังหวะคลุกคลีมันมีโอกาสพลาดได้
นั่น
ว่ากันต่อ เพชรภานุแสงมรกตแสงมรกตเอาแล้วก็บวกมา
ตีตี ตีตี
นิ่งไว้นิ่งไว้ เอา
เอา เตะขวาไปเหมือนกันครับทางฝั่งของแสงมรกต
ใกล้ใกล้ใกล้
แสงมรกต เตะขวาพับนอกขวามา ตุ้ยแทงซ้ายแล้วต่อยเลยหมัดขวาแล้วหักไปทางฝั่งของน้ำเงินนั่น เพชรภานุครับลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเป็นนักชกอารมณ์ดีมาขอบัตร มาดูครับยกที่สองครับนั่น แสงมรกตเกียรติภานุนั่นทั้งฝั่งแดงเจอกับเพชรภานุเพชรภานุเอาแล้วครับแข้งไทยจะหนักแข้งไทยจะเนียน เดินเข้าหาเลยแสงมรกตกดแล้วตีได้ไหมตีได้ไหมครับเอาแล้วครับผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันลุกผัดกันรับดึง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 กรรมการบอกแยกเลยครับแม่แยกกันตรงกลางเวทีนี่แหละ ยังเดินเข้าหาอยู่ เพชรภานุแม่แสงมรกตก็ต่อยขวาเลยเฉียวไป แสงมรกตต่อยขวาบวก วางแข้งขวาเพชรภานุก็แข้งซ้ายถีบไว้เพชรภานุเดินเข้าหากดแล้วตีได้ไหมกรรมการต้องแยกออกมา ไม่ยอมให้จับง่ายๆเอาแล้วก็รวบในแล้ว แสงมรกตแทงแล้วตีแทงแล้วตี ตี แยกออกมาครับกรรมการ
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาหมดแล้ว
กูทีบเต้เอาทีบเต้เอาทีบเต้เอา
วางแข้งขวา วางแข้ง
มัดมัด
ขวาแล้วเข้าไปรวบใน
หมดแล้วหมดแล้ว เตะ
สับศอกขวาเหมือนกันทางฝั่งของแสงมรกต
เอา
เตะดิเตะดิ
เพชรภานุเจอแสงมรกตเข้า แต่
ลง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 
จะดึงจังหวะนี้ครับ เหลี่ยมหลุดหลุดเหลี่ยมครับล้มคว่ำไป
เอาสู้ได้
เตะเอาเตะเอา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เตะเลยเตะเลย
เพชรภานุยังเดินเข้าหาประสานแข้งกันบวกหมัดแล้วแสงมรกตแทงเข้าหาแล้วแทงโอ้โห
เตะเตะเตะ เตะ เตะ
แทงซ้ายมา ยังเดินเข้าหาอยู่เพชรภานุ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตะหมดแล้ว
เดินเข้าหารวบในตีโอ้โห
เตะ
กูอย่าไถอย่าไถ อย่าไถอย่าดันอย่าดันเตะเอา
หมดยกที่สองครับหมดยกที่สอง
มามามา
กูอย่าไถไปแบบนั้นดิไม่ไถไปแบบนั้นดิ
คู่ต่อไปนะครับ
ชนะแล้วชนะแล้วใจเย็น
กูไม่ไถไปแบบนั้น
เสือคิมกับแก่นเพชรนะครับ
ถ้าคิดว่าจะหลัดเขาคือหลัดเลย
เสือคิมกับแก่นเพชรนะครับคู่ต่อไปนะครับ
ถ้าคิดว่าจะหลัดเขาคือหลัด
และจะย้อนกลับมาคู่ของน้องฟลุก
อย่าดันอย่าดัน
นะครับ
เออต่อยอีกก็ตัดทรงเหรอ
บังคับตัดบังคับตัดเลย
ตัดเลย
มามามา
ยกที่สามครับมา ผมก็ไม่กล้าฟันธงเพราะพระภัยยกไม่ขึ้น
มายกสุดท้ายแล้วลูก
เอาละครับยกที่สามแล้วยกสุดท้ายแล้ว สับศอกขวาเอาตัวช็อตเด็ดมีไหมมีช็อตเด็ดหรือเปล่า
ยากป้อมยากป้อม
แสงมรกตแม่กัดรัดในแล้วตีได้ทีหนึ่ง
มีสอง ใส่กระจับหลุด มันมีสองเส้นมันมีสองเส้น
ยังเดินไล่ยังเดินไล่อยู่ครับเพชรภานุ
เอามา เตะ
แสงมรกตแม่เตะขวาแล้วต่อยขวา
เฮ้ย
เตะขวาต่อยขวาเช่นเดียวกันเพชรภานุ
เตะ
แม่
โอ้ได้ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สกีถอยหลังแล้วแทงยัดไส้เลยลูกนี้ของแสงมรกต
เอาขอเน้นๆขอเน้นๆลูก
โอ้อย่าดันแบบนี้
มาเอาอย่าดัน เทียบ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 ไป
เตะเตะดอกเดียว
เพชรภานุครับยังเดินเข้าหาแสงมรกต วิ่งไล่เข้าไปแล้วล้มพับไปด้วยกันทั้งคู่
เอาอีกแล้วดันอีกแล้ว
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน เตะเอาเตะเอา
หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย ครับ คู่นี้จบแล้วรับค่าตัวกับท่านผู้กองวีรพงษ์แดนพิมายครับนี่มาทางด้านนี้เลยครับมาทางด้านนี้เลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เก่งมาก พี่เดฟ
มาคู่ต่อไปนั่นมวยเด็กมวยเด็ก เสือคิมกับแก่นเพชรนะครับเสือคิมกับแก่นเพชรแก่นเพชรกับเสือคิม
โอเค มันเราได้เว้ย
ครับมาน้ำเงินมารับค่าตัวนะครับมารับค่าตัวก่อน
มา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  โอเคครับ
นี่ด้านนี้ด้านนี้
นี่ครับ นี่ครับผม